เห็ดก็คือเชื้อราชนิดหนึ่ง แต่เขาจัดว่าเป็นเชื้อราชั้นสูง แล้วก็เป็นเชื้อราที่กินได้นะคะ เห็ดเนี้ยจะมีมากกว่า 350 ชนิดนะคะ แต่เราสามารถนำมาเพาะเลี้ยงได้ก็ประมาณ 20 กว่าชนิด บางชนิดก็เพาะได้เป็นช่วงฤดูหนาว บางชนิดก็จะเพาะได้ช่วงฤดูร้อน อีกบางชนิดก็จะเพาะได้ช่วงฤดูฝน ก็จะมีเห็ดหลากหลายชนิด โดยเราจะแบ่งออกเป็นเห็ดเศรษฐกิจที่นิยมบริโภคกันนะคะ เช่นเห็ดหอม เห็ดนางฟ้า เห็ดนางรมนะคะ เห็ดเป่าฮื้อ เห็ดหูหนู เห็ดขอนขาว เห็ดกระด้าง หรือเห็ดลมป่า แล้วก็เห็ดสมุนไพร ก็จะมีเห็ดหัวลิง แล้วก็เห็ดหลินจือนะคะ ที่เราได้ศึกษาทดลองในสภาพพื้นที่ของห้วยฮ่องไคร้ค่ะ กรณีเห็ดหลินจือของเราจะเป็นพันธุ์น้ำตาลแดงนะคะ ได้รับสายพันธุ์มาจากสาธารณรัฐประชาชนจีน ทางศูนย์นะคะ ก็ได้ศึกษาทดลองแล้วเราก็มาปรับให้เหมาะสมกับบ้านเรา แล้วก็ช่วงฤดูกาลที่เหมาะสม ประเทศจีนอาจจะเพาะได้ตลอดทั้งปี แต่บ้านเราหลังจากศึกษาทดลองแล้วนะคะ ในเรื่องของทั้งไม่ว่าจะเป็นช่วงหน้าหนาว หน้าฝน แล้วก็ช่วงหน้าร้อน สรุปแล้วนะคะ ก็คือช่วงฤดูฝน ผลผลิตของเห็ดหลินจือสามารถให้ผลผลิตค่อนข้างที่จะดี เห็ดหลินจือนะคะ ก็จะมีสารหลักๆอยู่ 2 กลุ่มนะคะ กลุ่มโพลีแซคคาไรด์แล้วก็ในกลุ่มของไทเทอร์ปีนอยด์นะคะ จะช่วยบำรุงให้ร่างกายแข็งแรง สร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายเรา ชาเห็ดหลินจือค่ะ เราจะทำเป็นชิ้น หลังจากที่เราเก็บเห็ดครบอายุ 90-100 วันนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำมาล้างทำความสะอาดก่อนที่จะนำไปหั่นนะคะ เป็นชิ้นเป็นชิ้นนะคะ บางๆ บางเท่าไหร่ได้ยิ่งดี แต่ถ้าหนาความหนาก็คือก็จะช้าในเรื่องของการไล่ความชื้นจากดอกเห็ดออกนะคะ หลังจากที่เราทำการหั่นเสร็จแล้วเราก็จะนำไปตากแดดโดยจะตากในพลังงานแสงอาทิตย์เป็นโรงเรือนนะคะ ประมาณนะคะ 1-2 วัน เอาจนแห้ง เสร็จแล้วเราถึงจะนำไปอบอีกทีหนึ่ง เพื่อไล่ความชื้นออกจริงๆ อบที่หม้ออบลมร้อนหรือจะมีตู้อบเพื่อไล่ความชื้นเพื่อที่จะเก็บไว้ได้นานนะคะ ถ้าเห็ดมีความชื้นเยอะนะคะ ก็จะทำให้เกิดพวกเชื้อราต่างๆได้ง่าย เพราะฉะนั้นเราต้องไล่ความชื้นออก วิธีการทานก็คือเราจะนำไปเป็นชิ้นนะคะ นำไปต้มในกาน้ำร้อนหรือในภาชนะหม้อดินก็ได้นะคะ ต้ม ในการที่จะต้มดื่มเพื่อสุขภาพนะคะ ก็ประมาณ 5-10 ชิ้นต่อน้ำ1 ลิตรนะคะ ต้มเพื่อให้ตัวยาในสารเห็ดหลินจือเนี้ยออกมานะคะ แล้วก็สามารถดื่มได้เลย หลังจากที่เราต้มไปวันที่ 1 ใช่ไหมคะ 5-10 ชิ้นต่อน้ำ1 ลิตร วันที่ 2 เราก็สามารถต้มได้อีกครั้งหนึ่ง วันที่ 3 ก็สามารถต้มได้อีกครั้งหนึ่ง ก็ประมาณ 2-3 ครั้ง ความขมในตัวของเห็ดหลินจือก็จะเริ่มจางไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเพิ่มปริมาณชิ้นใหม่เข้าไปอีกได้ ถ้าเข้มข้นก็จะสีเหลืองเข้มๆนะคะ แต่ถ้าไม่เข้มข้นก็จะสีเหลืองอ่อนๆ ถ้าเป็นความดันโลหิตสูงนะคะ เราสามารถทานได้ก็คือตื่นขึ้นมา 1 แก้ว แล้วก็ก่อนนอน 1 แก้วก็จะช่วยได้ สร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายเราอะค่ะ